เกลือลงไปค่ะกะเอาค่ะ ก็ใส่ใส่น้ำลงไปทุกคนท่วมๆค่ะเราก็แช่หน่อไม้ไว้สักคืนนึงค่ะ
นี่ค่ะทุกคน
นี่ขาวจั๊วะเลยค่ะทุกคนดู
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาหาหน่อไม้อีกแล้วค่ะ วันนี้มาป่าใหม่ค่ะทุกคน ป่านี้ยังไม่เคยมาค่ะ พอมาถึงป่าไผ่ก็ต้องตกตะลึงเลยค่ะทุกคน
もうないんじゃないこれ。
ไม่ใช่ว่าหน่อไม้เยอะนะคะ คนเยอะกว่าหน่อไม้อีกค่ะ <laughs>
綺麗な
ก็คนญี่ปุ่นก็จะพาลูกๆหลานๆออกมาหาหน่อไม้กันเล่นๆสนุกสนานนะคะ
日焼けの。
ก็ไม่ได้หากันแบบเป็นจริงเป็นจังค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นการผ่อนคลายมากกว่าค่ะ เหมือนมาปิกนิกกลางป่าไผ่ค่ะทุกคน งานนี้ก็ตาดีได้ก็ตาร้ายเสียค่ะทุกคนค่ะ คนเยอะกว่าหน่อไม้อีกค่ะทุกคน <laughs> ไปค่ะ เราไปหาหน่อไม้กันค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนเราเจอแล้วนะคะ หน่อไม้ก็ไม่ได้หาง่ายๆค่ะทุกคน คือเขาจะอยู่ในดินค่ะ เราต้องขุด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 ดูนะคะ แล้วจะโผล่มานิดเดียวเองค่ะ ไปค่ะ แล้วเดี๋ยวไปขุดดูนะคะว่า
ขออนุญาต ขุดก่อนนะทุกคนนะ
หน่อข้างในจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
周りあの大きいのやろうか。
大きいか大きい。あ、
お、いいんじゃないいいんじゃないいいんじゃない。お、いいよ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 。お、いいよいいよいいよ。うん。
เหรอ
うん、じゃあ。
あ、二つ。
二つ。
ほら、これ。
あ、本当だ。よかったね。
สองอัน
おめでとう。
ほら、結構大きいですね。
あ、オッケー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 。
ほら、大きい。ちょっと。สองเลยนะทุกคนดู อันนี้ไส้สวย
出たよー。
頑張れ。
気をつけてね。
うん。どこ？あ、なんかいい音がした。来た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 。次でいけそうだね。あ、いけたいけたいけた。来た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 。
うん。
เราต้องขุด
お、大きいですね。
本当？
うん。ไปไหนล่ะ อืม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 โอเคโอเค
あ、悪くないね。
ใช่
あ、いた。いたいたいた。
โอ้
いたいたいた。いた。いたいたいた。あ、おめでとう。
ผลงานของวันนี้ค่ะทุกคน นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะคะ คนไปหานี่แบบโอ้โห เต็มป่าเลยนะ <laughs> นี่ก็เป็นของเมื่อวานค่ะทุกคนวันนี้ อันนี้ของวันนี้ อันนี้ของเมื่อวานนะคะ โอ้โห หางใหญ่มาก หน่อใหญ่ เราจะ อันนี้ก็ของเมื่อวาน นี่เอามารวมกัน เดี๋ยวเราจะดอง ทำหน่อไม้ดองค่ะ นี่ค่ะทุกคน หน่อใหญ่แบบนี้เราจะเอาทำ เอ่อ หน่อไม้ดองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ เทเกลือลงไปค่ะ กะเอาค่ะ ก็ใส่เยอะๆเลย เกลือ ใส่น้ำลงไปค่ะทุกคน ท่วมๆค่ะ เราจะแช่หน่อไม้ไว้ สักคืนหนึ่งค่ะ แช่เอาความขื่นความขมของเขานะคะ ใส่ท่วมๆเลยค่ะ เอาท่วมๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ แล้วเราก็จะ แช่ไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวเราหาอะไรมาทับไว้นะคะ แช่ไว้หนึ่งคืน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเอาไปใส่ขวดค่ะทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะคะทุกคน ก็จะทำ เป็นเหมือนหน่อหน่อมันค่ะทุกคน หน่อโอหรือว่าหน่อมันของทางภาคเหนือนะคะ เมื่อกี้นี้จะเป็น เป็นเหมือนว่า เอาไปเอาไว้แกงค่ะ แต่ว่าหน่อโอหน่อมันนี่คือเอาไว้ต้มค่ะทุกคน เราจะทำหยักไว้อย่างนี้นะ หยักสับ สับแต่ว่าไม่ให้ขาดค่ะทุกคนค่ะ สับแบบไม่ให้ขาดนะคะ เราจะทำไว้จิ้มต้ม ต้มจิ้มน้ำพริกค่ะทุกคน พริก ทางภาคเหนือนะคะ เขาเรียกว่าพริกดำค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะสับสับสับอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ให้เขาขาดจากกันนะ เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำเป็นชิ้นแบบนี้แบบ ผ่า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 แบบนี้นะคะ ไม่ให้เขาแตกออกจากกันนะคะทุกคนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำ ไว้สักสองสามคืน แล้วก็เอาไปต้มค่ะ ก็ใส่น้ำ แล้วเดี๋ยวเราก็หาอะไรมากดทับไว้อย่างนี้นะคะ กดทับไว้แบบนี้ค่ะ แช่ไว้สามคืน หรือว่า ญี่ปุ่นยังหนาวอยู่ก็สักสามสี่คืนก็ลองนี่ค่ะทุกคนหน่อไม้ดองของเราค่ะ ดองได้สองคืนแล้วค่ะทุกคน พรุ่งนี้ก็น่าจะกินได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะใส่ เป็น อันนี้จะแกงพรุ่งนี้ อันนี้ไว้แกงพรุ่งนี้ อันนี้เก็บไว้ ถ้าเปรี้ยวแล้วเราจะเอาเข้าตู้เย็นเลยนะคะ เอาไว้กินนานๆค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นหน่อหน่อโอค่ะทุกคน หน่อโอหรือว่าหน่อมันนะคะ อันนี้ก็ดองได้สองคืนแล้วค่ะ หน่อโอหรือว่าหน่อมันแบบทางภาคเหนือค่ะทุกคน เดี๋ยวเปิดดูนะ นี่ขาวจั๊วะเลยค่ะทุกคนดู อืม ต้มอร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะชิมดูก่อนว่าเปรี้ยว ถ้าเปรี้ยวพอแล้วเดี๋ยวจะต้มค่ะ ต้มสู่ทุกคนกินเลยนะ